ไปป่ะ ไปเล่นไหมล่ะ อยากออกไปเดินเล่นไหม จะไปไหนดี จะไปทางไหน ฮะ ไปเล่นเหรอ ไปไหม ไปเดินเล่นป่ะ ไปไหม Go walk อยู่นะ go walk ทำอะไร ออกมาหยบเล่นน้ำฝนเหรอ ฝนตก เผลอไม่ได้เลยนะ บ่ได้ออกมาเล่นเด้อยายเด้อ คือออกมาสองลาดล่าซื่อๆแม่ ผมว่าได้เล่นน้ำอะไรเลยนะ ดูสิ ตัวผมไม่เปียกเลย เปียกตรงไหนอะแม่ หลักฐานไม่มี อย่าปักปั๊มได้ปะ โห ยังบ่ทันได้ออกไปเลย มาถึงก็บ่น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  หืม เนี่ย เห็นไหมแม่ เห็นไหมไม่เห็นยัง เปียกตรงไหน ตรงไหนแม่เปียก เอาปากกามาวงสิแม่ นี่เปียกไหมแม่ เย็นสบาย อ่า ผมยังไม่ได้ออกไปเลยนะ จริงๆนะแม่ดูตาผมสิ เปียกตรงไหนอะแน่เอาปากกามาวงสิ อ้าเย็นสบายจังเลย สดชื่น เลิกบ่นเลยแหละแม่รำคาญ ไม่เมียทำอะไรอะวันๆอะ ดื้อ อืม ไม่ไม่ใช่ตีนผมนะแม่ไม่ใช่รอยตีนผม ไม่ใช่ อย่ามาปักปั๊มกัน โอ้ยผมสะอาดจะตายตรงไหนอะรอยตีนอะแม่ตรงไหนไหนไหนไม่ใช่ ไม่ใช่รอยตีนผมนะน่ะโอ้ยวันนี้ดีใจมากเลย ดีใจ เพราะว่ามีคนให้กวนละมีคนให้งับเล่นเดี๋ยว รอให้เขา ว่างจากการทำการบ้านก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกันนะ โอเคป่ะ หางหางหางกันหลุดละ หางกันหลุดละยังยังไม่มีใครมาเล่นด้วยยัง อืม อยากจะบอกแม่เวลาถ่ายรูปเอาถ่ายโฟกัสที่รูปหล่อๆได้ป่ะ รูปอย่างเงี้ยมันน่าอายนะไม่อ้วนก็อ้วน อืม หล่อก็ไม่หล่อ ทุกวันเนี่ยมันจะเป็นหมูหรือเป็นหมาละ ถ่ายเสร็จก็เอาไปโพสต์ลงโซเชียล ถ่ายเสร็จก็ไปโพสต์ลงโซเชียล แต่ว่าเราอะอ้วนจะเป็นหมูละ นี่เนี่ยอย่านะอย่านะ เดี๋ยวจะงับให้เลยนะ ถ้าแม่ไม่อยู่ตรงเนี้ยบอกเลย มีหนาวแน่นอน พี่ก็พี่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม บอกเลย นะเอาเหรอ เอาเหรอจะเอาเหรอ เอาดิเดี่ยวกันป่ะ เรารักกันโอ้ยโอ้ยนี่ ถ้าแม่มาอยู่ตรงนี้นะบอกนี่นี่ เดี่ยวเขาให้นะ เอาเหรอเอาเดี่ยวกันป่ะเดี่ยวกันป่ะ มาดิมาดิเข้ามาอีกใกล้อีก ใกล้อีกขยับเอาสิเอาสิเอาสิเอาแล้วนะ โอ้ย วันแน่จริงนี่ว่าหนีทำไมมาดี มาดี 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 โธ่ ไม่กล้าเนี่ยใจป๊อดเลยว่ะ ไปหาก็ได้ นี่ไงนี่ไง นี่นี่ไงเอาสิ แม่แม่อย่าห้ามนะแม่นะอย่าห้ามนะ อย่าห้ามนะสองลุมหนึ่งแม่ดูสองลุมหนึ่งแม่หลักฐานแม่นี่นี่สองลุมหนึ่งก็ไม่กลัวนะบอกให้สู้ตายนะนี่ไง อืมใครจะช่วยแม่อย่าห้ามแม่อย่าห้ามอย่าห้ามแม่อย่าห้ามนะ เขาเริ่มก่อน เขาเริ่มก่อนเขาเริ่มก่อนแม่นี่นี่ไงนี่ไง นี่สองลุมหนึ่งก็ไม่กลัว มาสิมาเลยมามาเลย มา โอ้ยเดี๋ยวคันแล้วตอนนี้คันคันคัน สู้ยังยัง สองลุมหนึ่งแล้วไอ้นี่ตีอย่างเดียวอ่ะนี่ไงนี่ไง นี่นี่ นี่ นี่ เป็นไงล่ะ รู้ไหมว่าใครใหญ่
สู้ไม่ได้ก็จะตาย
นี่รู้เนี่ยโอ้ยคันคันโอ้ย ยังยังยังเหรอมาดิก็มาสิ มายังอย่าตีสิมันเจ็บนะรู้ไหม แม่ไม่อยู่ตรงนี้ถ้าแม่ไม่เห็นนะ จัดการยังไม่หยุด จะเอาคลิปวิดีโอไปแจ้งตำรวจ มีหลักฐาน คนทำร้ายร่างกาย จะกินลำคาญแล้วนะ ยัง พี่น้องซ้อมเนี่ยล่ะเด็กหน่อยนี่ถ้าอยู่บ้านนี่ซิมบ้าไม่ได้อยู่ดีดอก คนอีกคนหนึ่ง อันนั้นตัวตัวรอโอกาสนะคะตัวรอจังหวะ สองลุมหนึ่ง
เขาเรียกว่า ผู้ตั้งรับ เอ้ยไม่ใช่สิผู้จู่โจมเอ้ยไม่ใช่
ผมกับพี่อะรักกันจะตาย ใครว่าเราไม่รักกันดูสิ ขนาดนอนยังนอนดมปากกันเลยอะหอมปะ อืม วันนี้ผมมีความสุขที่สุดเลย พี่อยู่บ้าน ผมคิดถึงพี่มากเลยรู้ปะเวลาพี่ไปโรงเรียนอ่ะผมนอนรอพี่ทุกวันเลยนะ ผมไปส่งพี่อ่ะผมอยากจะร้องไห้เมื่อไหร่พี่จะกลับจากโรงเรียน พูดแล้วมันเศร้าโอ้ย แสดงละครเก่งปะ แฮ่ ผมน่ะสุดยอด ดาราฮอลลีวูดเลยนะ จริงนะคิดถึงพี่จริงๆนะ ไปโรงเรียนอ่ะกลับมาเร็วๆหน่อยได้ป่ะ คิดถึง เรารักกันเราไม่ตีกันหรอกเรารักกันจะตายดูตาสิ